สาขาวิชาการประถมศึกษา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
ขอพระคมคัน ถเลิงถวันราชกุมารี เหล่าปวงไพร่ฟ้าเทิดบารมี วิสิตศิลปินแห่งจักรีวงศ์ เสียงลำขับขานน้อมศิราการใต้บาทพระพงษ์ พ้นพินผัดพองแค้นซอซองทรงถ้วยข้าประสงค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบว่าฝูงข้ามาพร้อมพำ ตกแต่งกำไขเคียงบรรณาการบุษบัน ขันมาลา เอแต่งปูนแป้งมา วันทาไทยแล้วจังใด แปลงหามเอให้งามว่าล้ำลื่น ว่าล้ำลื่น คืนคืนกองเสียงน้องนี่นาน เถิงบันทรงสกา เป้าเถิงปวงเทวา อินทาท่าน เทิงสวรรค์ บันปอนถวยพระพรพระเทพเจ้า ทรงโนยังคู่คงเขตควง มนหอดไทยไตรรัตน์แม่นสวง สาพัญญูมาสู่ซอยส่วน สมควรแล้วว่าทรง พระพร
สวงสกาสิงสาสวัสดิพัฒน์พรร้อยเรียงสุนทรบทกวีศิรการขอให้ยืนมั่นเนินนานนิรันดร์เทินน้อมอัญเชิญพระพรแก้วกังกมอม จอมเอกองค์ราชสุดาแสนพิสุนดุจฟ้ามาปั้นแปลงปูน งามดังแก้วไพฑูรย์ยิ่งแต้มแต่งปุนบริบูรณ์ล้ำค่าคู่แผ่นผ้าไทยน้อมผ้าไหมทั่วโลกโลกาข้าน้อยนำมาทอดถวยพระพรชัย ว่าแนวใดสิริมงคลทรงบันดาลดลทรงเถิงพระจอมไทยขอถ้าทรงใดมันยืนเทียราคาองค์พระราชสุดาสถิตเสถียรสถาพร น้อมก่อนวันทาสยามบรมราชกุมารี ว่ามือสันวันนี้ สู่พระศรีสิริมงคล ที่2 เมษาวกเวียนมาจึงราอีกหน คอมบทธมานเบื้องบาทยุคนเฉลิมพระชนว่าอยู่ดีทอน
ฝ่ายฟ้อนอ่อนอวยนุ่ยนาดบาทา ดุริยาแข่งคืนฟ้าดังมาวอนวอน
ท่านเอ๋ยพระกนิษฐามิ่งมณีสอนพุงถวยข้าว่าทรงพระพรถวยเทิดเทิงบอน ทรงพระ เจริญ
พี่ตุ๊กติ๊ก อันนี้ของซัน พี่คะ
อ้าว เมียผมอยู่ไสน้อ บัดที่นี่น้อ แม่เห็นเมียผมบ่
โอ้ย คือบ่ถ่ากันแน่ ข่อยก็เลือกบักหุ่งอยู่
ไสน้อ เมียน้อ มาทางพี้เด้อเมีย
มาแล้ว มาแล้ว
เมียจ๋า มาทางพี้ เร็วๆ เร็วๆ แม่ถ่ากินข้าวเร็วๆ
โอ้ย เฮือนกะจักอยู่ไส แดดก็ฮ้อนฮ้อน เอ้า มาแต่กรุงเทพฯ โอ้ย Thank you very much ฮู้จักเฮือนหลังนี้บ่ อ๋อ Thank you เด้อ เอื้อยผ้าไหม
อ้าว แพรวา โอ้ย บ่ได้พ้อกันโดน สำบายดีอยู่บ่
สำบายดี พอดี
โอ้ย พอดีเลย มื้อนี้มีขบวนฟ้อน พอดีเอื้อยมีร่วมขบวนนำเพิ่น ไปเบิ่งอยู่บ่
ไป ไป ไป
ป๊าด เบิ่งดู
ป๊าด เบิ่งงานเพิ่นแน่ เพิ่นจัดดีเนาะ เบิ่งไฟแสงสีเพิ่นแน่ จัดดีดี เสียงเพิ่นก็ดีดี ดีคักดีฮ้ายดีขนาด
โอ้ย เฮ็ดหยังน้อทางนี้ โอ้ย เบิ่งงาม
ผ้าเจ้าคือต่ำงามแท้ยาย
โอ้ย จะแม่นลำงามเนาะ
โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้หันมาเว้าทางผู้ไทยกันต้นต่อ ขอเชิญพวกพี่น้อง ขอเชิญพวกพี่น้อง ที่มาซองให้รับฟัง เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ ชายเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองกสินนี้ ดินดำดอกน้ำซุ่ม มีพองป่ากุมบอน คือแค่เจ้าแกงหาง คันว่าป่านางบอน คือข้างดอกฟ้าลัน บาดวาจากะจันฮ้อง บาดวาจากะจันฮ้อง คือฟ้าเจ้าล่วงบน อ้ายเอ๋ย อ้ายเอ๋ย
ป๊าด งามอีหลีเนาะ คันแพรวาบ่ไปเรียนอยู่กรุงเทพฯ คือสิได้เห็นแบบนี้ซุปี
หยังวะ ฮอดเวลาแล้วเด้เฒ่า เอิ้นเอาลูกเอาเต้าไปแห่พระองค์ดำนำกันไป
ปะเฮา ปะ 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 ปะ
ปะ มันสิบ่ทันขบวน
มาเด้อ มาเด้อ มาแห่พระองค์ดำนำกัน
โอ้ย งามอยู่บ่
พี่น้องเอ๋ย เถิงวางอันดีล้วน สรรพมวลน้องผี ว่าในการอันนี้สิเซิญเจ้าล่วงลง ไพลีดงพงไม้ เมืองกาฬสินธุ์บั้นบอน ราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสภานดน้อม ขออัญเชิญพระคุณเจ้าว่าแหนแห หลวงพ่อองค์ดำได้บารมีกังยั่งเกิง ขอจงใสเลิงเลิง สุมธรณีเวิงกวง ได้ล่วงฮอดแม่นที่หมาย สันแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อ้าวเมียอ้ายไปไสน้อเฒ่า เฒ่าอยู่ไส
อยู่พี้ อยู่พี้ ข่อยอยู่พี้ เจ้าไปก่อน
เอา มาแม่ เมียจ๋า เมียจ๋า มาทางพี้เร็วๆ อันนางรำนางฟ้อนขบวนแห่พร้อมไปละ คันพร้อมแล้วก็ไป มาเด้อพี่น้อง มาแห่หลวงพ่อองค์ดำนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันซุมวัยรุ่นอยู่หน้าเวทีก็อย่าตีกันเด้อ อ้ายขอ อ้ายขอ ได้ยินบ่ล่ะ ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ค่ะ
สาธุ ฝนตกแล้ว ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้ ฝนตกลงมาให้ดำนาดำไฮ่ตั๋วพี่น้องเอ้ย สายพิรุณนิ่งมิ่งแม่นวางสี สายลมนี้ได้เบยบรบวนแล้ว งามหน่วยแก้วหลวงพ่อองค์ดำพระไสยต่อ เถิงพุ้นนออำเภอเมืองแจ้งสว่าง การบัดนี้เถิงที่พอควร มวลมาลาตกแต่งมาเตรียมว่า ค้อมค้อมไหว้อศิรการบูชา พระสัมมาหลวงพ่อองค์ดำพระไสยซอง
เหลื่อมห้องห้อง จังทองลาม เป็นคือคำอันล้ำค่า ศูนย์โฮมเฮาพี่น้องเฮาเนาศรัทธา เป็นบุญญาบารมีได้สนเพิ่ง
เตรียมแต่งผ้ามาลานอม ธูปเทียนทอง ของเครื่องไหว้ พรชัยเจ้าหลวงพ่อซุ้มเย็นยัง เป็นคือพลังยั่งยื นแน่เถาะนา เป็นคือพลังยั่งยืนแน่เถาะนา พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองกาฬสินธุ์แล้ง สิจูงแขนเพิ่นมาเบิง วัฒนธรรมยังโจโก มันสิแล้งได้จั่งใด เกิดก็เกิดอยู่นี่ ตายก็สิตายอยู่นี่ เฮามาซอยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมให้ฮุ่งเฮืองไว้ เพราะเฮาคือลูกอีสาน
จวนจอมอพอควร สมพอควรสิชวนกลอนวอนว่า เป็นกระบวนสุดท้าย ไว้แทนใจก่อนจำไปไกลหน้า ประถมศึกษาสิย้อนพรวอนว่า ฝากแฟนฟังทั่วหน้า แทนความคิดถึง เอาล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 า เอาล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 า ฮอดยามเวลาจ่อมอกะได้ม่วนงันกันมาสมหอ เบิดกระบวนสิม่วนลง สิได้คงอวยกลอนมาเป็นบทเว้าว่าสิย้อนว่าลาลง บัดท้ายแท้พออยู่ซอง บัดท้ายแท้พออยู่ซอง มวลมิตรหมอแคน และแฟนหมอลำ
ขอบุญธรรมนำอยู่ หลวงตานำสู่ นำอยู่นำส่ง ใจประสงค์ต่อตั้งแนวใดนั้นให้ได้ดังหมาย แนวพยาธิบาดหาย ยาสุขกายขอให้หนีห่าง สุขสำบายทั้งนั่งปราสาทกว้าง ยืนมั่นอยู่บ่วาย ฝากลำลอยไปแนบใจทุกท่าน ก่อนลูกหลานสิไกลจากพี่ขอว่าอยู่ดีสู่คนเด้อ
บ่อยากไกลจากหน้าเวลานั้นเพิ่นมาไหล บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นเพิ่นด่วนมา มื้อนี้น้องหล้าคำแพง สาขาวิชาการประถมศึกษา ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวดสวดค่ะ น้องหล้าคำแพง สาขาการประถมศึกษานะ โอ้ย โอ้ย เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดี